พูดถึงซีนุนิวใช่ไหมครับทันต้องพูดถึงค่ายนี้นะครับอย่างค่าย DOMUNDI นะครับนอกจากซีนุนิวก็มีนักแสดงนะครับในสังกัดมากมายมากนะทั้งแม็กนัทนะครับติวเตอร์ยิมนะครับเน็ตเจมนะครับบอกเลยว่าแต่ละคู่นี้ปังมากนะ
อืม
แน่นอนครับมีแฟนคลับรักก็ต้องมีแบบว่าแฟนคลับที่เขาบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรมาวิจารณ์มาแบบว่าในทางทวิตเตอร์นะครับในข้อความหยาบคายไม่เกียรตินักแสดงนะครับซึ่งล่าสุดนะครับทางต้นสังกัดนะครับไม่ปล่อยให้คนชั่วเขาลอยนวลครับคุณผู้ชมได้เชือดไก่ให้ลิงดูแล้วนะเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็ส่งทนายนะครับไปแจ้งความนะครับดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยทางต้นสังกัดนะครับได้โพสต์ข้อความนะครับผ่านทางโซเชียลว่า
จ้ะ
DOMUNDI TV ได้มอบหมายให้ทนายเจนไพศิษฐ์เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีแก่ผู้ใช้บัญชี Twitter ดังกล่าวนี้ ในการวิจารณ์เกินขอบเขตและใช้ถ้อยคำที่หยาบคายและหมิ่นประมาทศิลปินในสังกัดจนทำให้เกิดความเสียหายและเสียชื่อเสียงครับนี่ครับคือเป็นภาพที่ทางค่ายนะครับได้โพสต์นะคุณผู้ชมแน่นอนว่าพอทางค่ายโพสต์ปุ๊บใช่ไหมครับเหล่าแฟนๆนะครับก็มาแบบว่าถูกใจนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ารอภาพนี้มานานแล้วบอกว่าคงแบบว่าเห็นมาเยอะแล้วอะที่แบบว่ามาลุกลาแล้วก็มาแบบว่าใช้แบบว่าหมิ่นประมาทกับนักแสดงที่ตัวเองชื่นชอบนะคุณผู้ชมเรียกว่าแฟนคลับบอกเลยว่าจัดให้เด็ดขาดไปเลยโอ้
อื มๆ จ้ะ อื มๆ
เรียกว่า
พี่ออฟบอกว่าใครมีข้อมูลอะไร
ส่งไปได้ใช่ไหม
ส่งมาอีกส่งมาเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่อยๆ
นี่เขาบอกเอาจริงนะเชือดไก่ให้ลิงดูส่วนใครที่ยังแบบว่า
อื มๆ
กำลังจะคิดจะทำไม่ควรนะคุณผู้ชมนี่เขาจริงนะคุณผู้ชมไปติดตามผลงานของน้องๆดีกว่านะครับเลยว่าแต่ละคู่เนี่ยปีหน้าอย่างที่บอกว่าเปิดแบบว่าผังไปอ่ะน่าดูหลายเรื่องมากน่าดูทุกเรื่องเลยนะ
อื มๆๆ
ยังไงก็ใครที่มีข้อมูลแล้วก็สามารถส่งข้อความไปที่ค่ายกันได้ครับ
ครับผ
Okay.
ม